ความเป็นห่วงด้วยความรัก ในครอบครัวในญาติสนิทมิตรสหายมันจึงได้มีการเตือนกันให้ระมัดระวัง ในสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ใกล้เข้าไปเผชิญเข้าไปพบปะ แต่ความหวังดีนั้นมันอาจจะกลายเป็นทำให้เขารู้สึกว่าเราได้ใส่ร้าย ไอการเตือนเนี่ย มันเตือนได้เท่าที่เตือนเตือนกันได้เท่าที่เตือนแม้นจะห่วงแม้นจะรักแม้นจะหวังดีแม้นจะเห็นว่าเป็นญาติแม้นจะเห็นว่าเป็นลูกแต่ถ้าเขาไม่ฟังอะไรเลยหรือเราจะใช้กุศโลบายใดๆก็แล้วแต่เพื่อรักษาแล้วเขาไม่ฟังใดๆเลยไอ้ถึงตรงนั้นเนี่ย ก็เตือนได้เท่าที่เตือนที่เหลือก็ต้องให้เขาได้เจอเอง จึงต้องมีแผนรองรับในขั้นต่อไปว่าถ้าเจอแล้วเราจะรับมืออย่างไรช่วยแก้ไขอย่างไร แต่ให้เตือนให้ผ่อนหนัก เป็นเบา ให้ทุเราให้สกัด กำลังดีแต่ถ้าเกิดเตือนแล้วรู้สึกว่ากลายเป็นว่าเราไปใส่ร้ายหรือไปอะไรมันสุดท้ายมันก็เข้าตัวเราอยู่ดี เราจึงต้องเตือน เท่าที่ทำได้ ด้วยเหตุและผลด้วยสติยั้งคิดของเราและจะต้องมีการปล่อยวางบางอย่างบ้าง เพราะคนเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงถึงสูงมาก คนเรารักความเป็นอิสระสูงถึงสูงมากต้องเข้าใจตรงนี้เมื่อเราเข้าใจตรงนี้เราจะไม่เก็บเอามาทุกข์เพราะเราก็พยายามเต็มที่แล้ว เราไม่อยากให้เกิดการสูญเสียไม่อยากให้เกิดความเสียหาย แต่ถ้ามันจะต้องเกิดก็ต้องเกิดเพราะเราก็ไม่สามารถห้ามใจใครได้ในระดับหนึ่ง เราจึงจำเป็นจะต้องฝึกใจจากการทำสมาธิให้มีกำลังใจไว้เมื่อเรามีกำลังใจที่ดีกำลังใจนี้เวลาพูดออกไปมันก็จะส่งความรู้สึกดีความหวังดี ให้ผู้ฟังได้รู้สึก มากน้อยเท่าไหร่ และพูดด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติของเราทำให้เขาได้เกิดเหตุฉุกคิดเอะใจบ้างไม่มากก็น้อยผ่อนหนักเป็นเบาไม่มากก็น้อย เราทำได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วที่เหลือมันก็ต้องเจอกันเองบ้างไม่เจ็บก็ไม่จำ นะไม่ปวดก็ไม่จำบางทีมันก็ต้องเจอเองเมื่อถึงจะจำแล้วก็จะนึกขึ้นได้ว่าโอ้เราได้เตือนแล้ว ดังนั้นแล้วก็อย่ามัวแต่ทุกข์ใจชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปและต้องมีแผนสองรับมือต่อไปแต่แผนที่ดีที่สุดคือมีกำลังใจไว้ในใจซะก่อน มีสติไว้ก่อนมีปัญญารับมือต่อไปไว้ก่อนด้วยไหวพริบที่ดีสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร